ในอาณาจักรสัตว์ที่กว้างใหญ่ไพศาล มีสิ่งมีชีวิตนานาชนิดที่ถูกปกคลุมด้วยเงามืดแห่งความลึกลับ บางสายพันธุ์ดำรงอยู่มานับล้านปี แต่ก็ยังคงรักษาความมหัศจรรย์เอาไว้ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ 10 สัตว์สุดแปลกลึกลับ ที่ซ่อนเร้นตัวตนอยู่ในมุมต่างๆของโลก โดยแต่ละชนิดล้วนมีลักษณะแปลกประหลาด น่าทึ่งชวนค้นหา เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปสัมผัสกับความอัศจรรย์ของธรรมชาติไปพร้อมๆกันเลยครับ อันดับ 10 กิ้งก่าแผงคอ ในป่าทึบของออสเตรเลีย มีสัตว์เลื้อยคลานแปลกประหลาดชนิดหนึ่งแฝงกายอยู่ เรียกว่ากิ้งก่าแผงคอหรือมังกรกรีดคอ สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่น คือแผ่นหนังบริเวณรอบคอขนาดใหญ่ ที่มักพับไว้ด้านหลังศีรษะและลำคอ มีกระดูกอ่อนเป็นโครงค้ำจุน เมื่อกิ้งก่าถูกทำให้ตกใจมันจะอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นเยื่อบุสีชมพูสด หรือเหลืองอำพัน แล้วกางแผ่นคอออกราวกับใบพัด เปิดเผยเกล็ดสีส้มแดงฉูดฉาด ซึ่งทำให้ศัตรูผงะและถอยกรูด ในยามปกติกิ้งก่าเดินสี่ขา แต่เมื่อมีอันตรายมันจะวิ่งด้วยสี่ขา แล้วเร่งฝีเท้าจนลุกขึ้นวิ่งสองขา ฟริลหรือแผ่นคอที่ว่านี้ใช้ขู่ศัตรู ควบคู่กับเสียงขู่ฟ่อและการพุ่งเข้าหาราวกับจะกัดกิน ช่างเป็นการผสมผสานการป้องกันตัวที่น่าทึ่งจริง ๆ อันดับ 9 ปลาหมึกดัมโบ้ ลึกลงไปใต้ท้องทะเล มีปลาหมึกสายพันธุ์ลึกลับซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิด นั่นคือปลาหมึกดัมโบ้ เจ้าสัตว์ทะเลน่ารักตัวนี้ได้ชื่อมาจากครีบคล้ายหูที่ยื่นออกมาจากหัว ทำให้ดูคล้ายช้างน้อยดัมโบในการ์ตูนดิสนีย์เลยทีเดียว แต่อย่าให้รูปลักษณ์อันแสนซื่อบริสุทธิ์หลอกล่อได้ เพราะพื้นที่อาศัยของพวกมันคือก้นบึ้งมหาสมุทร จัดเป็นหนึ่งในปลาหมึกแปดหนวดชนิดหายากที่สุด ความพิเศษของมันคือสามารถทำผิวหนังให้ใสได้ตามต้องการ และเป็นสัตว์ทะเลเปิดที่ไม่เหมือนปลาหมึกทั่วไป การแอบแฝงอยู่ในเงามืดทำให้เราไม่ค่อยได้พบเห็นปลาหมึกสุดมหัศจรรย์ชนิดนี้นัก อันดับ 8 กระต่ายพันธุ์แองโกรา ถ้าพูดถึงสัตว์ขนนุ่มนิ่ม เชื่อว่ากระต่ายพันธุ์แองโกราคือหนึ่งในตัวเต็ง ด้วยขนสีขาวดังหิมะที่ยาวและฟูราวกับก้อนเมฆ มันถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาเพื่อมุ่งให้ได้เส้นขนที่งดงามที่สุด และได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ราชวงศ์ฝรั่งเศสเมื่อครั้งศตวรรษที่ 18 ก่อนที่จะแพร่ขยายไปทั่วทั้งยุโรป กระบวนการได้มาซึ่งขนเส้นสวยนั้นทำได้โดยการตัดหรือถอนเบาๆ เพื่อนำไปทอทำเสื้อผ้าหรือของใช้อื่นๆ กระต่ายขนปุยนุ่มเหล่านี้อาจดูเหมือนตุ๊กตาขนสัตว์มากกว่าสัตว์จริงๆเสียอีก อันดับ 7 ไทลาซีมหรือเสือแทสเมเนีย ย้อนกลับไปเมื่อ 100 ปีก่อน ในป่าทึบบนเกาะแทสเมเนียที่ห่างไกลของออสเตรเลีย เคยมีสัตว์นักล่าประจำถิ่น ที่มีกระเป๋าหน้าท้องขนาดใหญ่ที่สุดอาศัยอยู่ เรียกมันว่าเสือแทสเมเนีย แม้จะมีชื่อเรียกอีกยาวเหยียด ไม่ว่าจะเป็นหมาป่าแทสเมเนีย เสือแทสซี่ หรือจะเป็นชื่อทางการคือไทลาซีน ซากดึกดำบรรพ์บอกเราว่าสายพันธุ์นี้มีมาตั้งแต่ต้นยุคไมโอซีนเลยทีเดียว แต่ยุคสมัยที่มันเฟื่องฟูที่สุด คือบนแผ่นดินใหญ่ออสเตรเลีย ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด เมื่อชาวยุโรปเริ่มเข้ามาตั้งรกราก แต่เสือชนิดนี้กลับหนีรอดมาอยู่บนเกาะแทสเมเนีย ไปพร้อมๆกับสัตว์ประจำถิ่นตัวอื่นๆ อย่างเช่นมังกรแทสเมเนีย ทว่าสุดท้ายแล้ว การล่ามันเพื่อเอารางวัลนำจับ โรคภัยไข้เจ็บ การนำหมามาเลี้ยง รวมถึงการทำลายถิ่นที่อยู่โดยมนุษย์ ก็ทำให้เสือแทสเมเนียค่อยๆหายไปจากผืนป่านี้ในที่สุด แม้ปัจจุบันจะถูกประกาศให้เป็นสัตว์สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ก็ยังมีข่าวลือการพบเห็นเป็นระยะระยะ ราวกับเป็นสัตว์ในตำนานที่ยังคงรอวันถูกค้นพบอีกครั้ง อันดับ 6 ตุ่นปากเป็ด บรรดานักธรรมชาติวิทยาต่างตกตะลึง เมื่อพบสัตว์ประหลาดในแม่น้ำทางตะวันออกของออสเตรเลีย เมื่อหลายร้อยปีก่อน เจ้าสัตว์นั้นเรียกว่าตุ่นปากเป็ด มันมีหน้าตาเหมือนมีส่วนผสมของหลายสิ่งรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นปากเป็ด แต่ตัวเหมือนตัวนาค พวกเขาจึงสงสัยว่าใครบางคนอาจเอาสัตว์หลายชนิดมาเย็บติดกัน เข้าเป็นของปลอม ทว่าความลึกลับของมันยังไม่หมดเพียงแค่นั้น เพราะตุ่นปากเป็ดจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่กี่ชนิดในโลกที่ออกลูกเป็นไข่ อีกทั้งยังมีพิษร้ายที่ส่งผ่านเดือยที่ขาหลังของตัวผู้ สามารถทำให้มนุษย์ปวดแสบปวดร้อนได้อย่างแสนสาหัส นอกจากจะเป็นสัตว์อันเป็นเอกลักษณ์แล้ว ตุ่นปากเป็ดยังกลายเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของออสเตรเลียไปโดยปริยาย ไม่ว่าจะปรากฏเป็นมาสคอตหรือเป็นภาพประดับอยู่บนเหรียญก็ตาม อันดับ 5 วาฬนาวาฬ ลึกเข้าไปในผืนน้ำแข็งแห่งขั้วโลกเหนือ สิ่งมีชีวิตพิสดารชนิดหนึ่งว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางสายหมอกนั่นคือวาฬนาวาฬ เจ้าวาฬสีขาวตัวนี้มีลักษณะพิเศษคืองาเดี่ยวที่ยาวเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตัวผู้ เป็นเขี้ยวที่งอกยื่นออกมาจากกรามด้านซ้ายและบิดเป็นเกลียว งานี้อาจยาวได้ถึง 3 เมตร และมีน้ำหนักกว่า 10 กิโลกรัมเลยทีเดียว ในบางครั้งที่หายากมาก อาจพบเห็นวาฬนาวาฬมีงาถึงสองเขาด้วยซ้ำ โดยงาอีกข้างงอกออกมาจากฟันด้านขวา แต่ก็ไม่ค่อยพบบ่อยเท่างาด้านซ้าย จุดประสงค์ของงาทรงพลังนี้เป็นที่ถกเถียงกันมานานว่าใช้ทำอะไรกันแน่ บ้างก็ว่าใช้เจาะน้ำแข็ง บ้างก็ว่าใช้หาคู่ ปัจจุบันเชื่อกันว่าวาฬใช้งาเพื่อแสดงความเป็นจ่าฝูง และใช้ในการจับคู่ผสมพันธุ์เป็นหลัก โดยตัวที่มีงายาวกว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายทอดพันธุกรรมมากกว่า ว่ากันว่าวาฬนาวานตัวหนึ่งถูกพบในน่านน้ำนอร์เวย์เมื่อราวๆปีคริสต์ศักราช 1800 มีงาถึงสองเขาด้วยกันทั้งคู่ แต่นั่นอาจเป็นเรื่องเล่าขานเกินจริงก็เป็นได้ อันดับ 4 ปลาตกเบ็ดหรือปลาอังเคอร์ ในห้วงลึกและมืดมิดของมหาสมุทร มีปลาสุดประหลาดแฝงกายรอเหยื่ออยู่ใต้ผืนน้ำ มันคือปลาอังเคอร์นั่นเอง ได้ชื่อมาจากวิธีการล่าที่แยบยล โดยใช้ส่วนเนื้อเยื่อคล้ายเหยื่อที่งอกออกมาจากหัว เป็นตัวล่อให้เหยื่อเข้ามาใกล้ ประกอบกับการเคี้ยวแหลมคมที่ยื่นออกมาทุกทิศทาง เพื่อพร้อมฟาดฟันเมื่อเหยื่อเข้ามาสัมผัส ส่วนล่อเหยื่อนั้นสามารถกระดิกไปมาได้ ราวกับเป็นสัตว์น้ำตัวน้อยๆ ที่กำลังว่ายไปมาอย่างระมัดระวังตัว แต่ทว่านั่นเป็นเพียงแผนการชั่วร้ายเพื่อล่อให้ปลาอื่นๆ หลงเข้ากับดัก ปลาอังเคอร์ที่อาศัยอยู่ในน้ำลึก มักมีแสงประกายวิบวับอยู่ตรงเหยื่อล่อ ดึงดูดเหยื่อในความมืดมิดได้เป็นอย่างดี แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดที่สุด เพราะเมื่อครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์จับปลาอังเคอร์ขึ้นมาจากก้นบึ้งทะเล พวกเขาพบว่าทุกตัวเป็นเพศเมีย และมีอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนปรสิตเกาะติดอยู่ สุดท้ายกลับพบว่านั่นคือร่างที่เหลืออยู่ของปลาอังเคอร์ตัวผู้ แสดงให้เห็นวงจรชีวิตอันแสนวิปลาสของพวกมัน อันดับ 3 มังกรทะเลใบไม้ ใต้ผืนน้ำนิ่งสงบของชายฝั่งออสเตรเลียใต้ มีสิ่งมีชีวิตสวยงามลอยไปมาอย่างเชื่องช้า ราวกับใบไม้ที่ปลิวไปตามกระแสน้ำ นั่นคือมังกรทะเลใบไม้ เจ้าปลาทะเลที่มีสีสันตระการตา ตั้งแต่สีเขียว สีส้ม และสีทอง ปกคลุมไปด้วยใบหูคล้ายใบไม้ทั่วทั้งตัว ทำให้กลมกลืนไปกับสาหร่ายได้อย่างน่าทึ่ง มีเพียงครีบเล็กๆที่สั่นระริก หรือดวงตาที่หมุนได้รอบทิศเท่านั้น ที่ทำให้สังเกตเห็นมัน ปลาทะเลนี้ไม่มีฟันหรือกระเพาะ กินอาหารเป็นกุ้งเคยเล็กๆ เรียกว่าไมซีดอปซิสเท่านั้น หากินอยู่ในน้ำเย็นที่อุณหภูมิราว 10-12 องศาเซลเซียส และเป็นสัตว์ที่รัฐบาลออสเตรเลีย ให้ความคุ้มครองอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1982 หากได้พบเห็นปลาทะเลสีสวยงามนี้ในท้องทะเลลึก ต้องตื่นตาตื่นใจมากแน่นอน อันดับ 2 โอเยติ เชื่อหรือไม่ว่าในใต้มหาสมุทรแปซิฟิกนั้น มีสัตว์หน้าตาประหลาดราวกับตัวตลกแฝงตัวอยู่ มันคือปูเยติที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อให้อย่างติดตลกว่ากีวาฮีระโซตะ ปูสายพันธุ์นี้ถูกค้นพบเมื่อปีคริสต์ศักราช 2005 มีความโดดเด่นตรงที่มีขนสีบรอนซ์เหมือนผมนุ่มนิ่มปกคลุมอยู่ตามขาและก้าม จึงได้ฉายาว่าปูเยติ หรือกุ้งล็อบสเตอร์เยติ ลักษณะทางกายวิภาคและข้อมูลพันธุกรรมบ่งชี้ว่า มันน่าจะจัดอยู่ในวงศ์และสกุลใหม่เลยทีเดียว โดยมีดวงตาที่มีขนาดเล็กมากจนแทบมองไม่เห็น และเชื่อว่าตาบอด ส่วนก้ามขนฟูนั้นมีแบคทีเรียเส้นใยเกาะอยู่ ซึ่งปูอาจใช้ล้างพิษของแร่ธาตุในน้ำที่พวยพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟใต้ทะเล ตรงบริเวณที่มันอาศัยอยู่ หรืออาจกินแบคทีเรียพวกนั้นเป็นอาหารก็เป็นได้ แต่โดยทั่วไปแล้วพวกมันกินสารพัดสัตว์ เช่นสาหร่ายสีเขียวและกุ้งขนาดเล็ก แม้จะหน้าตาไม่คุ้นตา แต่ปูเยติช่างเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าเอ็นดูไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับหนึ่งปลาซีลาแคน เรื่องราวของปลาซีลาแคนนั้นช่างชวนทึ่งยิ่งนัก เพราะมันคือปลาที่มีกรามที่เก่าแก่ที่สุดที่มนุษย์รู้จัก และเคยเข้าใจกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่สิ้นสุดยุคไดโนเสาร์เมื่อราว 66 ล้านปีก่อน จนกระทั่งมีการพบซากปลาซีลาแคนครั้งแรก เมื่อปีคศ 1938 นอกชายฝั่งแอฟริกาใต้ตรงปากแม่น้ำชาลัมนา นักวิทยาศาสตร์ต่างตื่นเต้นเมื่อพบว่ายังมีปลาชนิดนี้หลงเหลืออยู่ นับแต่นั้นมันก็ถูกพบอีกหลายครั้งในน่านน้ำใกล้เคียง จากซากฟอสซิลพบว่ามันปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อราว 410 ล้านปีก่อน ในช่วงยุคดีโวเนียน โครงสร้างที่โดดเด่นของปลาซีลาแคนคือครีบอกและครีบหางเป็นพู่สามแฉก โดยแฉกกลางมีแกนสันหลังยื่นออกไปด้วย นอกจากนี้ก็มีเรื่องราวน่าทึ่งอีกมากมาย เกี่ยวกับปลาดึกดำบรรพ์ที่หลงเหลือรอดมาถึงทุกวันนี้ได้อย่างปาฏิหาริย์ และนี่คือ 10 อันดับสัตว์ที่แปลกประหลาดที่สุด ที่แอดมินนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ